เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโร ในเสียงแบบหนาวหนาว เสียงหนาวนะ เพราะว่ามองไปก็ เห็นไอแห่งความหนาวคลุมไปทั่วภูเขาเลย ไอของความหนาวจับอยู่บนดอกไม้ยอดไม้ใบไม้ ไหลไปตามภูเขา เรียกว่า อุ่นไอแห่งความหนาว เมื่อมันหนาวแล้วเสียงก็ต้องหนาวด้วยไม่ได้หนาวแต่ตัว หูตาจมูกลิ้นกายและจิต ก็พลอยจะหนาวกันไปด้วย ก็เรียกว่าทั่วสรรพรางร่างกาย สีตังอุณหังปฏิหันติตะโตวาละมิคานิจะ ก็เพราะหนาวเพราะร้อนนี่แหละจึงมีศาลามีวิหารมีเจดีย์มีกุดี มีเวชกุดี มีถ้ำมีเงื้อมผา ก็เพราะหนาวเพราะร้อนนี่แหละมันเบียดมันเบียน จึงต้องเรียนต้องรู้ต้องปฏิบัติต้องฝึก เอาละเรียนรู้ ศีลและข้อวัด ที่หนักและเบา แล้วก็เลือกทำตามสมควร นั่นคือผู้ประพฤติปฏิบัติ เอาละพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ออกบวช ออกปฏิบัติเพื่อทางแห่งความสุข ดังนั้นผู้ใดทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังทุกข์อยู่ นั่นชื่อว่าไม่ได้เดินรอยตามพระพุทธองค์เลย เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าเรียนรู้ทุกข์เสียจนสุข รู้มันหมดนั่นแหละ เกิดแก่เจ็บตาย ชาติปิดุขาชราปิดุขามรณัมปิดุขังโสกปริเดวดุขโดมนัสสุปายาสาปิดุขาอปิเยหิสัมปโยโกดุโก ปิเยหิวิปโยโกดุโกยัมปิชังนลปฏิตัมปิดุขังสังขิตเตนะปัญจุปาดานขันธาดุขา อันนี้พระพุทธเจ้าเรียนรู้หมด รู้ตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว บวชแล้วก็ยิ่งรู้ พอรู้ความทุกข์เลยก็เลยไม่ทุกข์เพราะว่ารู้เท่ารู้ทัน รู้ทั้งเหตุ รู้ทั้งผล เรียกว่าปริญญาจบปริญญา ปริญญายังปริญญาตับบัง เรียกว่าเรียนรู้จนจบรอบนะรอบเลย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระตถาคตเจ้า พระองค์ จึงเรียนรู้ความทุกข์จนกระทั่งออกบวชและมีแต่ความสุข ผู้ใดออกบวชออกปฏิบัติเข้าวัดฟังธรรม แล้วก็ยังมีความทุกข์มากอยู่ นั่นชื่อว่าไม่ได้ทำตาม หรือเจริญรอยตามพระพุทธองค์เลย ดูเถิดท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ออกบวช ไม่ได้บ่นเลยว่าทุกข์ว่าเดือดร้อนอะไรแต่ประการใดเลย ก็บ่นเลยก่อนบวชเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมีปราสาทสามหลัง เหมันตะกิมหวัสสะหนาวร้อนฝน พระองค์ก็บ่นบ่นความแก่เจ็บตายของคน พอมีทางออกบ้างเห็นสมณะผู้สงบ อันนี้เรียกว่าความทุกข์มันบีบ ความทุกข์มันมาก แต่เมื่อพระองค์เข้าสู่ การประพฤติปฏิบัติ โกนผมโกนเกล้าออกบวชแล้ว ก็ไม่ได้บ่นว่ามีความทุกข์แต่ประการใด ก็ล้วนแต่มีความสุขกายสบายใจ เพราะว่าได้รู้ได้เห็น ได้ทราบเรื่องราวของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง จึงเข้าสู่ปรมังสุขขัง สุขอย่างยิ่ง ท่านจึงว่านิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขอยู่ในบรมธรรม สุขอยู่ในหลักธรรม ที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว อันนี้เรียกว่า เอซาบุทธาดธรรมตา เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ทั้งหลาย <coughs> ที่พระองค์สุขอยู่ในศีลในธรรม พระองค์และพระอรหันต์ทั้งหลายจึงเคารพธรรม ฉะนั้นผู้บวชผู้ปฏิบัติผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ดำเนินรอยตามองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ถ้ายังมาทุกข์เดือดร้อน มาฆ่าตัวตาย มาบ่นแห่งความทุกข์มือก่ายหน้าผาก ว่าทุกข์ยากลำบากอย่างนั้นอย่างนี้เพราะหนี้เพราะสินเพราะอะไร เพราะรักเพราะชัง อันนี้ไม่ได้เดินตามรอยองค์พระศาสดาโดยแท้จริง ถ้าบวชก็บวชหากินหาเรื่อง ไม่ได้หาศีลหาธรรม ถ้าบวชหาศีลหาธรรมแล้วจะไม่ทุกข์ ไม่เดือดร้อน นั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุข ผู้ทำตามพระพุทธองค์ ก็ล้วนแต่ได้ความสุขทั้งนั้น ดูพระอรหันต์อรหันต์ทั้งหลาย ดูเถิดท่านทั้งหลายอย่างยุคปัจจุบัน เรามองดู ยุคปัจจุบันสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ หลวงปู่เสากันตะสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหลวงปู่แหวน หลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ท่านพ่อลีธรรมทโรอย่างนี้เป็นต้น ท่านมีแต่เสวยสุข ได้ความสุข จากเนคขมสุข ละโลกิยะสุขแต่มาได้สุขอันเป็นโลกุตระสุข ละกามสุข มาสู่โลกุตระสุข ท่านล้วนแต่ได้ความสุข พระตถาคตเจ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาของเรา พระองค์ก็แสวงหาความสุข อันเป็นบรมสุขจึงออกบวช ไม่ได้มาบวชแสวงหาความทุกข์ความเดือดร้อน แต่ประการใดอย่างใดไม่เลย นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ถ้าผู้ปฏิบัติตาม ประพฤติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ยังจะมาบ่นว่าทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้เดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นหนี้เป็นสินอย่างนั้นอย่างนี้ จะฆ่าตัวตายบ้าง พร่ำเพ้อรำพันตีอกชกตัวบ้าง หาใช่ผู้ดำเนินตาม องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ แต่ไพร่ ไปเดินตามกิเลสตัณหาของตัวนั่นแหละ ที่ไปทำอย่างนั้นก็เพราะกิเลสของตัว ตัวโลภ ก็กิเลสของตัวตัวโกรธก็กิเลสของตัวตัวหลงก็กิเลสของตัวตัวรักตัวชังก็กิเลสของตัว ตัวไม่ละไม่วางไม่เรียนรู้ไม่ปฏิบัติ ตามทางที่พระพุทธองค์ทรงพาละพาวางพาประพฤติปฏิบัติ ทีนี้ญาติโยมทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็เน้นศีลและข้อวัด ข้อวัดและศีลเป็นเบื้องต้น จากนั้นเข้าสู่สมาธิและปัญญา ผู้มีปัญญานี่ไม่ต้องพรุงพรังอะไรมาก และศีลก็มีข้อศีลบอกไว้แล้วว่ามีกี่ข้อ ส่วนข้อวัดคือความรับผิดชอบของตน ทั้งหนักและเบาในศีลและวัด ศีลและวัดทั้งหนักทั้งเบา แต่เราก็ทำแต่พอดีพองาม ทำแต่พอเหมาะพอควร คงไม่ต้องยกมาทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์และมาทำจนหมดทุกข้อถึง แปดหมื่นสี่พัน ข้อหรือพระธรรมขันธ์นั้นดอก ก็เอาแต่พอดีพองาม เอาแต่พอเหมาะพอควร ไม่ต้องเป็นภาราหาเวพัญจขันธา ภารา ห้าโรจบุกโร ภาราดานังทุกขังโลเจ ภารานิเคปนังสุขัง เอาเป็นว่าทิ้งภาระ อันมันหนักไม่เข้าเรื่องเข้าราว ออกไปเสีย และทิ้งภาระอันเป็นภาระของขันธ์ ที่เราแบกเราหาม ในโลกอันเนี้ย เราทิ้งเสีย และอันไหนมันหนักมันหาม เราก็ทิ้งออกไปสลัดออกไปสลัดออกไป เป็น ตัณหัง สมุลังอภุยหะ นิจฉาโตปรินิพุโต ไม่มีความปรารถนาที่ไปแบกไปหามกับภาระพวกนั้นก็ปรินิพพาน สงบสุขในจิตใจของเรา อันนี้เหมือนกันศีลและข้อวัด สมาธิและปัญญา ทั้งหนักทั้งเบาเราก็เลือกทำอันพอเหมาะพอควรแก่ตัวของเรา ไม่ต้องทำไปใช่แต่ทั้งหมดหรอก ไม่ต้องไปรวบยอดรวบหางรวบหัวเอาเสียแต่ทั้งหมด ข้อวัดปฏิบัติอันใดที่เป็นข้อวัดปฏิบัติอันสมควร เราก็ทำแต่อันนั้นเน้นๆหนักบ้างเบาบ้าง ก็เป็นอันพอดีกับตัวเรา <coughs> พระพุทธองค์ทรงเทียบเอาไว้เหมือนไปหาฟืน ก็ไม่ต้องเอาทั้งป่ามาหรอก เอาแต่พอใช้ที่จะมาต้มหุม ที่จะมาหุงต้ม และไม้ผุก็ไม่ต้องเอามา ไม้แขนงก็ไม่ต้องเอามา เปลือกไม้ก็ไม่ต้องเอามา ถือมาแต่แก่นๆไม่กี่อัน ไม่ต้องไปแบกทั้งใบ ไม่ต้องไปเอาทั้งต้นกล้วยต้นสตอ ต้นมะขามต้นเชื่อมต้น กระบก ต้นนางดำต้นพยุงชิงชัน ลากกันมาหมดทุกต้นทุกกิ่งทุกก้านทุกสาขา ทั้งใบทั้งกิ่งทั้งก้านเอามาหมด <coughs> อันนี้เลยไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อะไรท่วมบ้านท่วมเมือง ดีไม่ดีจะมาเป็นไฟเผาตัวเองเสียแต่อย่างนั้น เราเลือกศีลและข้อวัด ที่เน้นหนักเบาและนำมาประพฤติปฏิบัติให้สบายสบาย ผู้เลือกอย่างนี้คือผู้มีปัญญา ผู้เอาแต่ส่วนที่ได้ที่ดี ที่เหมาะที่ควร แก่ตัวของเรา เหมือนกินน้ำกินข้าว คนที่รู้จักกินพอประมาณ อาหารจะดีแค่ไหนก็กินแต่พอประมาณ หรืออาหารจะไม่ดี ก็กินแต่พอประมาณ ไม่ใช่ว่าอาหารไม่ดีก็ไม่กิน ปล่อยให้หิว จะเป็นจะตายเข้า หรืออาหารดีมากก็กินจนท้องพุงจะแตกเหมือนชูชก กัดเข้าไปกินเข้าไปสวาปามเข้าไปอย่างนั้น เราเลือกเอาแต่พอดีการประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ข้อวัดปฏิบัติก็เหมือนกัน เอาแต่เบาๆก็พอ เอาแต่เหมาะๆก็พอ เอาแต่เน้นๆก็พอ เน้นๆในข้อประพฤติปฏิบัติของเรา เน้นๆพอดีพองามเดินจงกรม วันหนึ่งสามครั้ง ก็เหมาะไม่ต้องเดินมันทั้งวันทั้งคืนเอาเป็นเอาตายไม่รู้จักหยุด นั่งสมาธิ ก็เอาเวลาเหมาะๆพอควร วันหนึ่งสักสามเวลา นั่งสมาธิเดินจงกรม เอาพอเหมาะพอดีพักอิริยาบถบ้างเดินบ้างนั่งสมาธิบ้าง ไม่ต้องนั่งเอาเป็นเอาตาย ว่าข้าพเจ้าไม่พ้น เหมือนพระเจ้าพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็จะนั่งตายมันตรงนี้แหละ ถ้าอย่างนั้นก็ตายทิ้งเฉยๆ เพราะตัวมีรู้หนักเบา ในจริยวัตรของตัวในข้อปฏิบัติของตัว อันนี้แหละเอาพอเหมาะพอดี อย่างญาติโยมมีศีลห้า มีกัลยาณธรรม ก็ไม่ต้องมาทำแบบพระไปออกธุดงค์ ไปเดินธุดงค์ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ต้องมาทำอย่างพระหรอก เพราะมันไม่เหมาะกับโยม มันไม่เหมาะกับฆราวาส จะมาทำตัวอย่างพระอย่างเจ้าก็มาบวชซะสิ จะมาทำตัวอย่างพระทำไม จะมาทำลอกๆแหลกๆ ผุบเข้าผุบออกเหมือนหัวเต่า ศรัทธาหัวเต่าอยากโดออกมาก็โดออกมาอยากหุบเข้าไปก็หุบเข้าไป อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ อย่างนั้นไม่ได้ ข้อวัดปฏิบัติต้องเป็นไปเสมอ พอดิบพอดีพอเหมาะพอควร ในข้อศีลและวัดและข้อปฏิบัติ ฉะนั้นบางคนทำแต่เบาแต่ได้ผลมาก บางคนทำมากแต่ได้ผลน้อย เหมือนบางคนมีทรัพย์มาก แทนที่จะมีสุขมากกลับมีทุกข์มาก บางคนมีทรัพย์น้อยแทนที่จะมีทุกข์มากกลับมีสุขมาก เพราะอะไรเพราะว่ารู้จักความพอดีพองาม รู้จักจริยวัตรอัธยาศัย ข้อประพฤติปฏิบัติให้ตรงควรเหมาะแก่ตน ในการสถานที่เวล่ำเวลาบุคคลเราเขา ก็ประพฤติปฏิบัติสม่ำเสมอ เป็นน้ำซับน้ำซึมบุญกุศล ไหลเข้าสู่จิตใจของเราไม่หยุดไม่หย่อน ไหลเข้าอยู่ตลอดเวลาไหลอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน นี่แหละว่า ทำแต่ดี ทำแต่พอดี ทำแต่พอเหมาะพอควร ข้อวัดปฏิบัติก็เหมือนกัน เราว่ารู้ว่าอันนี้ควรจะหนักเราก็หนักมือลงไป อันนี้ควรจะเบา เราก็เบามือลงไป อันควรจะเบาแต่ไปหนักอันควรจะหนักแต่ไปเบา มันก็ไม่ถูก ในการประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ จึงลงต้องมีคำว่าธรรมานุธรรมปฏิปันโน ท่านว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่ ถ้าใครทำได้อย่างนี้ โลก ก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์ ไม่ว่างจากอริยบุคคล ผู้จะผ่านพ้น ไปเสียจากกองทุกข์กองโทษ เป็นผู้ที่ฉลาด ในอุบายวิธี ที่จะนำตนให้พ้นทุกข์ เทียบเหมือนกับไปหาฟืน มันจะไปลากเอาไม้ทั้งป่ามาเป็นฟืน เปลือกเยอะไม้ผุก็ไม่ต้องเอา มันหนักมันเสียเวลา เอาแต่ไม้ ที่มีแก่นแห้งดีสนิทไม่มียาง ก็จะเป็นประโยชน์ แก่เราแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าไม้ชนิดไหน ที่มันแก่นแก่นดีที่ติดไฟได้นาน เราก็ไม่ต้องเอาบ่อย ไม่ต้องไปลากบ่อยแบกบ่อยเราก็เบาในตัวของเรา เบาในจิตในใจของเรา นี่เป็นลักษณะ ศาสนธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ ผู้มีปัญญามากฉลาดมาก ก็ต้องรู้วิธีที่จะปฏิบัติ ให้ถูกต้อง ส่วนผู้โง่เขลาก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแหละ เอาไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ลากไปเสียหมดทุกแบบทุกประการ ก็เลยเป็นภาระ ของจิตใจของตน เป็น เป็นธรรมันตรายโยเป็นอันตรายในธรรม แทนที่จะเป็นความสบายในศีลในธรรม ก็เป็นอันตรายในศีลธรรม ถ้าว่าไหว้ก็ไหว้แหลก ไหว้ทั้งคนทั้งพระทั้งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งเปรตทั้งผีทั้งเทวดาทั้งอินทร์ทั้งพรหมทั้งยมทั้งยักษ์ ไหว้แหลกไปหมดเลย ก็เลยหนักไปหมด เพราะแค่ไหว้นี้ ก็ไม่รู้จักมันยะมันยังพอดิบพอดี ก็ไม่มี ไม่มี เรียกว่า ความพอดีพองามในตัวของตัวเองเลย อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจึงนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังว่า ถ้าผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ก็ย่อมรู้ศีลและวัดอันหนักอันเบา ที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติให้เหมาะให้ควร ให้ฉลาดแจ่มแจ้ง แก่จิตแก่ใจของเรา นี่แหละเป็นประการสำคัญ นำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ฉะนั้นศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านสอนเพื่อความสุขจนถึงบรมสุข และสอนเพื่อความสุขก็คือรู้เท่าทันความทุกข์ ว่ามันมาจากทิศทางใดบ้าง ท่านสอนมาอย่างนี้ และพระพุทธองค์เอง พระองค์ก็ทรงออกบวชด้วยความสุข และทรงปฏิบัติด้วยความสุข ไม่ได้ปฏิบัติด้วยความทุกข์เดือดร้อนเลย แม้จะยากแม้จะง่ายแม้จะต้องสมบุกสมบัน แต่ใจก็สบายสบาย พอรู้ว่านี่คือ วิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แม้จะร่างกายจะทุกข์เพราะการประพฤติปฏิบัติหนักๆแต่พระองค์ก็รู้ว่ามันสุขอยู่ข้างในนั่นแหละ สุขใจอยู่นั่นแหละ ดังนั้นพระพุทธองค์พาดำเนินจนถึงบรมสุข พวกเราทั้งหลายผู้เป็น พุทธสาวก เป็นตถาคตสาวกสังโฆ เป็นสาวกของพระตถาคตเจ้า ก็จงดำเนินตามทางที่พระพุทธองค์พาดำเนินพาประพฤติปฏิบัติ และให้มีความสุขกายสบายใจในตัวของเรา ปฏิบัติประพฤติและมีความสุขวันสุขคืน ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยทานมัยศีลมัยภาวนามัย ด้วยศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ได้วิชาวิมุตติหลุดพ้น นี่แหละคือหลักเกณฑ์ในศาสนา ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ เราก็จงนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้มากมาย เต็มตื้นในจิตใจของเราให้ยิ่งขึ้น เราเอาแต่เบาแต่สบายเถิดญาติโยมทั้งหลาย ไม่ต้องคร่ำเคร่งซะจนเสียจริตนิสัย เป็นบ้าเป็นบอไปเสียอย่างนั้น เอาให้สบายสบายสบายบาย เรียกว่าสบายสบาย สุโขปุญญาจะอุสโย สวายด้วย การสั่งสมบุญก็คือทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ให้เป็นเจตนาสัมปทาบุญญสัมปทา ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยเจตนาถึงพร้อมด้วยบุญ ถึงพร้อมด้วยปัญญา ก็เป็นมหัตถิกาเอสา ก็เป็นความบริบูรณ์อย่างยิ่งใหญ่ เป็นสุขอย่างยิ่งใหญ่ ในอกหัวใจของเราอย่างยิ่งนัก นี่นำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ เบาๆสบายๆและมีความสุขอยู่ที่เลือกทำให้มันถูก ถ้าเลือกทำไม่ถูกผิดที่ผิดทาง แทนที่มันจะสุขมันจะเป็นเรื่องอื่นไปเสีย มันจะไม่ตรงแถวแนวทาง ที่องค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงประทานเอาไว้ นี่เป็นธรรมะพูดให้ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังในวันนี้สร้างคุณงามความดีอย่างยิ่งใหญ่ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร